คำอธิษฐานคือเข็มทิศชีวิต คำอธิษฐาน4ประการที่ควรอธิษฐานก่อนนอนทุกคืน เพื่อเป็นเครื่องนำทางจิตวิญญาณ มุ่งสู่การบรรลุธรรม อันเกษมจากโยคะในภายหน้า ถ้าหากบารมีหรืออินทรีย์ยังมีถึงไม่พร้อมในชาตินี้ ตั้งแต่จำความได้ เวลาเคลิ้มเคลิ้มใกล้หลับ จิตจะรู้สึกเคว้งคว้าง เหมือนคนหลงทางกลับบ้านไม่ถูก และร่ำร้องอยู่ในใจว่าอยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน ปัญหาใหญ่คือ อยากกลับบ้าน แต่ไม่รู้บ้านตัวเองอยู่ที่ไหน เคว้งคว้างว้าเหว แม้ในขณะอยู่ในอ้อมกอดของแม่ อยากกลับบ้าน ทั้งที่ตัวเองกำลังนอนอยู่บนบ้าน เป็นอย่างนี้เสมอมา จนวัยใกล้ 17 ปีบริบูรณ์ จึงมีปัจจัยให้ได้บวชเป็นสามเณร โดยไม่เคยคิดมาก่อน ในคืนแรกที่บวช เมื่อจิตเข้าสู่ภาวะเคลิ้มๆ แบบที่เคยเป็นมาบ่อยครั้งก่อนหลับ แต่คืนนั้นจิตใจกลับรู้สึกแตกต่างจากที่เคยเป็นมาโดยสิ้นเชิง ในความรู้สึกภายในอบอุ่น มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก พร้อมกับคำอุทานในใจว่า เราได้กลับมาบ้านแล้ว วัดนี่เองคือบ้านของเรา เพิ่งรู้ในวินาทีนั้นเองว่าสิ่งที่อบอุ่นกว่าอ้อมกอดของแม่ เห็นมีแต่อ้อมกอดของพระศาสนาเท่านั้น เกือบ 17 ปีเต็มกับการร่ำร้องอยู่ภายใน ที่ไร้คำตอบช่วงใกล้นิทรา ช่างเป็นภาวะที่เป็นความทุกข์ทรมานใจมิใช่น้อยเลย ไม่ต่างจากเด็กน้อยวัยไร้เดียงสาถูกทอดทิ้งไว้ในป่าเปลี่ยว ยามพลบค่ำเพียงลำพัง ในปีที่2ของการบรรพชาเป็นสามเณร มีบุญวาสนาได้พบกับพระอาจารย์พยุงวัดโพเอนจังหวัดอ่างทอง ที่มาช่วยงานเป็นพระอาจารย์กรรมในงานปริวาสวัดสกุลปักศรี จิตใจรู้สึกมีความศรัทธาเลื่อมใสอย่างล้นเหลือ เมื่อมีโอกาสจึงได้เข้าไปกราบเรียนถามท่านว่า หลวงพ่อครับ ทำอย่างไรจึงจะสามารถบวชได้นานเหมือนหลวงพ่อครับ ท่านมองหน้าแล้วยิ้มน้อยๆด้วยความเมตตา ก่อนจะตอบว่า เณรก็ต้องอธิษฐานก่อนนอนทุกคืน ขอให้ข้าพเจ้าบวชได้จนตลอดชีวิต หลายปีกับการอธิษฐานตามคำแนะนำของท่านโดยเคร่งครัด จนกระทั่งการปฏิบัติธรรมก้าวหน้าในระดับที่น่าพอใจแล้ว รู้สึกว่าตัวเองมั่นคงในการบวชแล้ว จึงไม่ได้ทำการอธิษฐานก่อนนอนทุกคืน เช่นที่เคยได้ปฏิบัติมา เพราะเห็นว่าไม่มีความจำเป็นต้องอธิษฐานแบบนั้นอีกแล้ว เหตุที่ใจรู้สึกเคว้งคว้างอยากกลับมาอยู่บ้านคือวัด อาจเป็นด้วยความเคยชินกับการใช้ชีวิตอยู่ในสมณเพศมานานหลายภพหลายชาติแล้วก็เป็นได้ กรณีนี้เคยอ่านพบคำสอนของหลวงพ่อจรัญ พระอริยสงฆ์แห่งวัดอัมพวัน เนื้อความประมาณว่า ชีวิตคนเราในชาตินี้กับอดีตชาติมักไม่ค่อยต่างกันนัก อดีตเคยเป็นครู พยาบาล ทหาร ตำรวจ เมื่อเกิดใหม่ก็มักจะได้เป็นในสิ่งที่เคยเป็นในอดีตชาติ คงเหมือนการทำอะไรสักอย่างที่เราทำบ่อยๆจนชำนาญแล้ว ก็จะรู้สึกว่าทำสิ่งนั้นเป็นของง่าย คนเคยเป็นครูก็จะรู้สึกอยากเป็นครู พยาบาล ทหาร ตำรวจก็เช่นกัน ด้วยการมีใจรักอยากเป็น เมื่อสอบเข้ารับราชการในอาชีพนั้นๆ แม้ไม่ต้องใช้เส้นสายก็สามารถสอบติดได้ไม่ยาก คำอธิษฐานทุกอย่างเป็นเสมือน GPS นำทางจิตวิญญาณ สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้หนทาง เพราะฉะนั้นคำอธิษฐานที่เป็นสัมมาทิฏฐิจึงเป็นสิ่งจำเป็นมาก สำหรับผู้ที่ยังไม่ชัดเจนในหนทางการปฏิบัติ ซึ่งยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนาน ควรอธิษฐานบ่อยๆ ซ้ำๆก่อนนอนทุกคืน เพื่อตอกย้ำสัมมามโนปณิธานลงไปในจิต เหมือนสลักอักษรจารึกลงไปในแผ่นหินไม่ให้ลบเลือน เป็นการลิขิตทางเดินชีวิตที่ถูกต้องและมั่นคงในอนาคตให้กับตนเอง คำอธิษฐานทั้ง4ข้อนี้ควรอธิษฐานก่อนนอนให้ได้ทุกคืน แล้วจิตจะรู้สึกสงบเบิกบานและหลับอย่างเป็นสุขตลอดคืน 1. ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์ 2. ขอให้ข้าพเจ้าได้พบและฟังธรรมจากพระอริยเจ้า 3. ขอให้ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติธรรมนั้นอย่างเต็มกำลัง 4. ขอให้ข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมที่พระอริยเจ้าได้บรรลุแล้ว คำอธิษฐานแม้จะเป็นตัณหาหรือการสร้างภพทางจิตก็จริง แต่เมื่อปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมแล้ว ตัณหาหรือภพก็จะหมดสิ้นไปเอง เป็นการอาศัยตัณหาละตัณหา หรือเหมือนบุคคลอาศัยแพข้ามแม่น้ำ เมื่อถึงฝั่งแล้วก็ขึ้นฝั่งไปแต่ตัว โดยทอดทิ้งแพไว้ตรงริมฝั่งน้ำนั่นเอง แต่ถ้ายังไม่สามารถปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุธรรม คำอธิษฐานที่เราได้อธิษฐาน บวกกับกุศลที่เราได้ทำอยู่เป็นนิจ ก็จะเป็นปัจจัยให้ทุกอย่างเป็นไปตามคำอธิษฐานที่เราได้อธิษฐานไว้ดีแล้ว เพราะคำอธิษฐานที่ดีก็คือกุศลกรรมอย่างหนึ่ง ที่จะต้องให้ผลทั้งในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งถ้าเราศึกษาพระสูตรต่างๆ แม้เมื่อพระองค์ทรงยกย่องสาวกทั้งหลายให้ทำหน้าที่ต่างๆ มิใช่ว่าจะทรงยกย่องเพราะเป็นผู้เลิศด้วยความสามารถในชาตินี้อย่างเดียว แต่เป็นเพราะผู้นั้นเคยตั้งความปรารถนาเพื่อการเป็นอย่างนั้นมาแล้วแต่อดีตชาติด้วย ท่านกล่าวว่าการที่พระพุทธเจ้าจะยกย่องใครให้เป็นผู้เลิศในแต่ละด้าน จะอาศัยปัจจัย4อย่าง 1. ตามเรื่องที่เกิดขึ้น คือได้แสดงความสามารถให้ปรากฏโดยสอดคล้องกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 2. ตามที่ได้สะสมบุญมาในอดีตชาติ คือได้สะสมบุญในด้านนั้นๆมาแต่อดีตชาติ และยังได้ตั้งจิตปรารถนาเพื่อเป็นเอตทัคคะนั้นๆด้วย 3. ตามความเชี่ยวชาญ คือมีความช่ำชองชำนาญเรื่องนั้นๆเป็นพิเศษ 4. ตามความสามารถที่เหนือผู้อื่น คือมีความสามารถในเรื่องที่ทำให้เป็นเอตทัคคะเหนือไปกว่าผู้มีความสามารถอย่างเดียวกัน แต่สำหรับผู้ที่กลัวการเกิด มีสติปัญญาเห็นหนทางเห็นทุกข์ชัดเจนแล้ว แต่รู้สึกว่าความเมตตาที่จะอนุเคราะห์โลกมีมากมายเกินไป จนกลายเป็นอุปสรรคขัดขวางการปฏิบัติธรรม แสดงว่ามีความเป็นไปได้ที่ผู้นั้นเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อน ควรอธิษฐานเพื่อตัดหรือถอดถอนคำอธิษฐานในอดีต ที่เป็นเสมือนเยื่อใยแห่งภพ ก็จะช่วยให้การปฏิบัติธรรมก้าวหน้าเร็วขึ้น จนอาจทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ในชาตินี้ได้ ให้ตั้งจิตอธิษฐานดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าหากในอดีต ข้าพระพุทธเจ้าเคยตั้งจิตปรารถนาพุทธภูมิก็ดี หรือปรารถนาที่จะไปเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรก็ดี เพราะเห็นว่าเป็นสิ่งดีน่าปรารถนา แต่มาบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าเห็นแล้วว่า ขึ้นชื่อว่าการเกิดล้วนเป็นทุกข์ จึงขอถอนคำอธิษฐานนั้น และคำอธิษฐานอื่นที่เป็นไปเพื่อการเกิดอีกทั้งหมด ถ้าชาตินี้มีบุญบารมีและสติปัญญาถึงพร้อม ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าได้บรรลุธรรมอันเป็นที่สุดแห่งทุกข์ คือได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ด้วยเถิด สำหรับผู้ที่เคยปรารถนาพุทธภูมิ หรือปรารถนาจะไปเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตร ถ้าไม่ถอนคำอธิษฐาน ปฏิบัติอย่างไรก็จะไม่สามารถบรรลุธรรมได้ เพราะเมื่อปฏิบัติธรรมสูงขึ้นถึงระดับหนึ่งแล้ว จิตจะถูกเมตตาเข้ามาเป็นอุปสรรค เหมือนกำแพงมหึมาที่ไม่สามารถข้ามไปได้ แต่ถ้าเราตัดเยื่อใยแห่งภพด้วยการถอนคำอธิษฐาน และขอบรรลุธรรมในชาตินี้แล้ว เมตตาที่เคยเป็นอุปสรรคดุจกำแพงมหึมา จะกลายเป็นสะพานชั้นดีให้เราเดินข้ามฝั่งได้โดยง่าย และการปฏิบัติธรรมจะก้าวหน้ารวดเร็วจนรู้สึกอัศจรรย์ใจ เรือที่แล่นไปโดยขาดหางเสือหรือเครื่องนำทางต้องอับปางลงสักวัน ชีวิตที่ไร้เป้าหมาย ย่อมเหมือนขอนไม้ลอยน้ำที่ลอยไปเพียงเพื่อรอวันจม คำอธิษฐานสี่อย่างนี้สำคัญไฉน ทำไมถึงกับต้องอธิษฐานทุกวันอย่างน้อยวันละครั้ง 1. ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์แม้จะมีจำนวนมากกว่า 8,000 ล้าน แต่เมื่อเทียบกับสัตว์โลกเดรัจฉานอื่นๆแล้ว นับว่ามีจำนวนน้อยกว่ากันมาก จนยากแก่การเทียบเป็นอัตราส่วน แค่เพียงปลาในทะเลอย่างเดียวก็เทียบอัตราส่วนกันไม่ได้แล้ว ไม่ต้องรวมถึงสัตว์บก เช่นมด แมลง หรือสัตว์ในอบายภูมิ ที่เป็นนรก เปรต อสุรกายเลย ที่สำคัญเพดานสติปัญญาของสัตว์โลกชนิดอื่น ที่เป็นภพภูมิต่ำกว่ามนุษย์นั้น ต่ำเกินกว่าจะเรียนรู้เรื่องธรรมได้ ภพภูมิอื่นที่สูงกว่ามนุษย์ คือเทวดา6ชั้น พรหม20ชั้น ยกเว้นชั้นปัญจสุทธาวาส ด้วยความที่ไม่มีรูปหยาบ ทำให้การกำหนดรู้ธรรมเรื่องไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นประตูสู่พระนิพพานนั้น เป็นสิ่งที่ยากกว่ามนุษย์หลายเท่า สัตว์ในภูมิอื่นที่ต่ำกว่ามนุษย์ ย่อมยากแก่การจะเรียนรู้ธรรม เพราะชีวิตถูกความทุกข์รบกวนมากจนเกินไป ส่วนภพอื่นที่สูงกว่ามนุษย์ กลับถูกความสุขและความประมาทปิดบังสติปัญญา จนแทบกลายเป็นผู้มืดบอดไปเสีย ฉะนั้นการได้เกิดเป็นมนุษย์จึงเป็นลาภอันได้มาโดยยากยิ่ง ถึงแม้สัตว์จำนวนมากจะโชคดีได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว แต่เพราะบุญบารมียังน้อยอยู่ และเพราะขาดกัลยาณมิตรนำทาง ชีวิตจึงถูกกิเลสอวิชชานำพาให้หันหลังให้กับความพอใจยินดีในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปพอใจในคำสอนอื่นที่เอื้อต่อกิเลสและตัณหาไปเสีย หรือไม่ก็เป็นชาวพุทธประเภทขอนไม้ลอยน้ำที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเอง 2. ขอให้ข้าพเจ้าได้พบและได้ฟังธรรมจากพระอริยเจ้า การได้เกิดเป็นมนุษย์ที่ว่ายากแล้ว แต่การได้เกิดเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจเลื่อมใสในพุทธศาสนายิ่งยากขึ้นไปอีก เพราะในจำนวนมนุษย์ 8,000 กว่าล้าน มีมนุษย์ที่นับถือพุทธศาสนาเพียง 700 กว่าล้านเท่านั้นเอง และในจำนวนมนุษย์ 700 กว่าล้านนี้ ที่เป็นมนุษย์พันสัมมาทิฏฐิ ไม่รู้ว่ามีจำนวนถึง 100 ล้านหรือเปล่า ถึงแม้จะโชคดีได้เกิดมาในครอบครัว หรือในชนกลุ่มที่เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วก็ตาม แต่การจะได้พบหรือฟังธรรมของพระอริยะ จากพระอริยะเจ้า กลับเป็นสิ่งที่ยากแสนยากขึ้นไปอีกหลายเท่า คิดดูเถิด แม้บุคคลที่โชคดีได้เกิดร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า แต่จะมีบุญวาสนาได้พบและฟังธรรมจากพระพุทธเจ้ามีจำนวนเท่าใด เมื่อเทียบกับประชากรโลกในยุคเดียวกัน ฉะนั้นการได้พบและฟังธรรมจากอริยสาวกในยุคปัจจุบัน จึงเป็นโอกาสที่หาได้ยากแสนยาก ยิ่งกว่าการสกัดทองคำจากหินด้วยมือเปล่าหลายเท่า แต่ถ้าเราเป็นผู้โชคดี เป็นผู้ได้โอกาสนั้น จะเป็นลาภของชีวิตมากมายขนาดไหน 3. ขอให้ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติธรรมนั้นอย่างเต็มกำลัง การได้พบและได้ฟังธรรมจากพระอริยเจ้า แม้เป็นสิ่งที่ยากแสนยากกว่าการสกัดทองคำจากหินด้วยมือเปล่าแล้วก็ตาม แต่คนจำนวนมากที่ได้ฟังธรรมแล้ว เกิดความเลื่อมใสก็มี ไม่เลื่อมใสก็มี หรือถึงแม้จะเกิดความเลื่อมใสแล้ว ก็ใช่ว่าจะมีโอกาสปฏิบัติตามคำสอนในเรื่องความพ้นทุกข์ ที่พระอริยเจ้าแสดงให้ฟังอย่างเต็มกำลัง เพราะบางคนติดขัดด้วยภาระครอบครัว ด้วยอาชีพการงาน หรือด้วยสุขภาพ ประโยชน์ที่ควรจะได้รับจากการได้พบได้ฟังธรรมจากพระอริยเจ้า จึงยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีนัก ไม่ต่างอะไรกับบุคคลได้เมล็ดพันธุ์พืชวิเศษ แต่ขาดที่ดินจะปลูกฉะนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อโชคดีได้พบและฟังธรรมจากพระอริยเจ้าแล้ว มีความศรัทธาที่จะปฏิบัติตามธรรมนั้น โดยไร้อุปสรรคกีดขวาง จึงเป็นความโชคดีที่ได้มาโดยยากอีกประการหนึ่ง 4. ขอให้ข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมที่พระอริยเจ้าได้บรรลุแล้ว แม้ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบได้ฟังธรรม ได้ปฏิบัติธรรมนั้นอย่างเต็มกำลังแล้วก็ตาม ก็ใช่ว่าจะได้บรรลุธรรมกันทุกคน ความจริงกลับเป็นว่า แม้จะภาคเพียรอย่างเต็มกำลังแล้ว แต่ก็มีบุคคลที่บรรลุโลกุตตรธรรมเป็นพระอริยเจ้าน้อยนัก ถ้าเทียบกับประชากรโลก 8,000 กว่าล้าน พระอริยเจ้าทุกชนชั้นทั่วโลกรวมกัน ไม่ทราบว่าจะมีจำนวนถึง 800 หรือไม่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราได้โอกาสปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมแล้ว ย่อมนับว่าโชคดีกว่าการได้ครองโลกทั้งใบ แม้เราจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี แต่ตราบใดที่เรายังไม่ได้บรรลุธรรมของพระอริยเจ้า ตราบนั้นชีวิตก็ยังไม่ปลอดภัยจากอบายภูมิทั้งสี่ แต่ถ้าเมื่อใดที่เราได้บรรลุธรรมของพระอริยะ แม้เพียงชั้นต้นคือโสดาบัน ชีวิตย่อมนับได้ว่าปลอดจากภัยในสังสารวัฏแล้ว เหมือนบุคคลขึ้นจากน้ำถึงฝั่งแล้ว ย่อมปลอดภัยจากสัตว์น้ำที่อันตราย มีจระเข้เป็นต้น เมื่อบรรลุธรรมชั้นต้นเป็นโสดาบันบุคคลแล้ว ก็ไม่ต้องภาคเพียรมากนักแล้ว เพราะจิตจะถูกบ่วงแห่งกิเลสตัณหา ผูกมัดรึงรัดน้อยลงแล้ว ด้วยอำนาจของอริยสัจธรรมที่ได้แจ่มแจ้งแล้ว จะคอยผลักดันให้จิตเลื่อนไหลไปสู่มรรคผลเบื้องสูงโดยอัตโนมัติ และถึงนิพพานเป็นที่สุดในอนาคตโดยไม่ยากแล้ว เพราะฉะนั้นลาภอันประเสริฐของชีวิตทั้งสี่อย่างนี้คือ 1. การได้อัตภาพเกิดเป็นมนุษย์ 2. การได้พบและฟังธรรมจากพระอริยเจ้า 3. การได้โอกาสปฏิบัติธรรมนั้นอย่างเต็มกำลัง 4. การได้บรรลุธรรมที่พระอริยเจ้าได้บรรลุแล้ว จึงนับเป็นสิ่งที่ได้มาโดยยากนัก ฉะนั้นการผูกใจด้วยคำอธิษฐานก็ดี หรือภาคเพียรเพื่อบรรลุธรรมของพระอริยเจ้าก็ดี นับเป็นสิ่งควรกระทำอยู่ร่ำไป จนกว่าจะบรรลุความปรารถนาทั้งปวง หรือตราบจนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง เพราะผู้มีสติปัญญาไม่ประมาท ย่อมต้องกระทำเช่นนั้นเสมอ